Hello everyone, welcome to English class with Teacher Jom กลับมาพบกันนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูจอมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันคือเรื่องของ my body นั่นเอง ไปเรียนรู้กันเลย เริ่มจากคำศัพท์คำแรกนะคะคำนี้ ศีรษะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า head head ศีรษะ ผม hair hair ผม ตา eye eye หน้า face face แก้ม cheek cheek คิ้ว eyebrow eyebrow หู ear ear จมูก nose nose หลัง back back ท้อง stomach stomach แขน arm arm มือ hand hand คอ neck neck ขา leg leg เท้า foot foot หัวเข่า knee knee ปาก mouth mouth โอเคค่ะ หลังจากเราได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ Teacher มีเด็กคนหนึ่งมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทบทวนคำศัพท์ และเอาคำศัพท์มาเติมพร้อมกันเลยค่ะ คำแรกเลยนะคะ head head ต่อไปกันเลยค่ะ ear ear neck neck arm arm leg leg Foot, foot. Knee, knee. Stomach, stomach. Mouth, mouth. Hand, hand. Nose, nose. และคำสุดท้ายนะคะ eye, eye. เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์เหล่านี้เราคุ้นชินกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเลย เด็กๆ อย่าลืมทบทวนและนำกลับไปใช้กันให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Teacher จ๋อมขอกล่าวคำว่า Goodbye.